สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้จะพาชมดอกไม้ที่อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ ดอกไม้จะเป็นจุดๆด่างๆนะคะ มาชมเลยค่ะ นี่ก็ดอกชนิดนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าชื่อดอกอะไรนะคะ ก็เห็นสวยอยู่ข้างบ้านนะคะ ก็เลยเอามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมนะคะ ดอกไม้ดูสิคะเข้าบานแล้วเขาก็ก้มหน้าลงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้นเขาก็ไม่ใหญ่ค่ะ ลำต้นยาวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วเขาก็ถ้าเข้าบานเขาก็ลงก้มหน้าลงแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ก็คือเอกลักษณ์ของเขานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็เป็นลายจุดดำๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลำต้นก็จะมีดำๆเหมือนเป็นเม็ดนะคะ เหมือนมีเม็ดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นใบเรียวยาวนะคะ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วก็สะดุดตานะคะ สีส้มสวยงามมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ดูดอกตูมนะคะ วงรีสวยคล้ายๆเหมือนดอกทานตะวันฝรั่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อดอกทานตะวันฝรั่งหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ อันนี้ดอกตูม ถ้าเกิดว่าเป็นยอดต้นไม้เขาก็จะเป็นดำๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เหมือนกับเม็ดนะคะ มีเม็ดนะคะ นี่นะคะ พอแก่จัดเม็ดดำๆนั้นก็ร่วงลงดินก็คือไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้องปลูกต้นอย่างเดียวค่ะ นี่นะคะ ดอกไม้ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมนะคะ นี่นะคะ เม็ดร่วงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่เม็ดเขานะคะ แต่ว่าไม่งอกนะคะ เคยปลูกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรปลูกนะคะ อาจจะเป็นเพาะรากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เวลาบานขึ้นมานี่สวยมากเลยนะคะ เป็นจุดลายๆนะคะ สวย งามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา สวยมากเลยค่ะ นี่ทำไมบานแล้วก้มหน้าจังเลยเนาะ <laughs> เกสรของเขาก็จะเป็นวงรียาวๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็ประมาณยาวประมาณ2เซนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะ เกสรของเขานะคะ ก็จะมีน้ำหวานค่ะ แต่ดอกชนิดนี้ไม่มีกลิ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใช้ หักไปปักเป็นแจกันประดับ โต๊ะ รับแขกได้นะคะ หรือประดับตามมุมบ้านต่างๆได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ มีกลีบดอกนี้ก็ จะมีเป็น5กลีบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ้างก็6กลีบนะคะนี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยงามมากทีเดียวเลยค่ะ นี่นะคะหน้าเขา ออกนะคะ หน้าบาหน้าถึงฤดูดอกไม้ หน้าเขาบานแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้นก็จะเป็นเรียวเรียวเรียวยาวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะ ก็ สวยงามไม่แพ้จากดอกอื่นๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ดอกชนิดนี้ไม่ต้องการน้ำมากค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแค่อากาศชื้นๆนิดๆก็ เขาก็ขึ้นแล้วค่ะนี่นะคะพอถึงฤดู หน้าเขาออกดอก เขาก็จะออกให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะ นี่ก็ ใกล้จะบานหมดแล้วนะคะ เหลืออีก ดอกตูมเหลืออีกไม่เยอะค่ะเดี๋ยวก็บานหมดแล้วนะคะบานแล้วก็ร่วง นี่ก็จะมีดอกไม้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมเรื่อยๆนะคะอันนี้ดอกลายนี้แปลกมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะครั้งแรกของคุณนายแคนาดาก็ที่เคยเห็น ดอก นี้นะคะ แต่ บางคนเขาก็เรียกว่าดอกทานตะวันฝรั่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ ชื่อจริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรนะคะชื่อภาษาอังกฤษก็ ไม่รู้หา search หาไม่เห็นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนี่นะคะก็ ดอก นี้ก็สวยเหมือนไม่แพ้กับดอกอื่นๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่นะคะ กลีบดอกเขาเยอะเหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เป็น5กลีบนะคะ บ้างก็6กลีบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะ ต้นนี้จับได้ค่ะ จับได้ไม่คันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีมด มีผีเสื้อมาดูดน้ำหวานนะคะ นี่ แต่แปลกตรงที่มีเม็ดอยู่ลำต้นนะคะ เม็ดตรงใบก็มีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะ ถ้า นี่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะหาดอกมาให้ ก็ขอขอบพระคุณมากๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามคุณนายมาดามแคนาดานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีแต่ความสุขตลอดไปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็ นี่นะคะก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่ว่าสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นลายจุดสวยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ สีสวยนะคะ สีส้มสดใสเลยค่ะ นี่ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับดูรับชมคลิปดอกไม้ด่างๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Thank you for watching my video. Thank you so much. See you next video. Thank you. Bye bye.